เดี๋ยวเขาบอกเขาบอกเขานะ
มันเป็นคำมันฉลองแหมอย่าปล่อยให้มันเซนซิบแหม
มื้อนี้เป็นวันที่โชคดี ลาภปากยายเกิด อันนี้ก็หอยแมลงภู่ อันนี้ก็หอยแครง <laughs> หลานซื้อมาสู่กิน
เดี๋ยวเราจะเอาจะเอาหวานหลายมันเป็นน้ำจิ้มมัน
ดีบ่พี่น้อง <laughs> ผู้ปิ้งอยู่กับ
หอยแครงส่ำนี้ล่ะแซ่บนะ
ผู้ปิ้งก็ปิ้ง อือ
ผู้ใดนี่
เอ้า ก็ถ่ายคลิปเนาะ
โอ้ย
<laughs>
บ่นัดกันก่อน
อ้าว บ่ได้ถ่ายตอนเรากินดอก ตอนกินก็นวลไผนวลมัน
อ๋อหมายถึงตอน
แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายลงคลิป
เว้ากัน
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน ให้เพิ่นอยากนำ ผู้ปิ้งก็ปิ้งบ่
หนูบอกหนูสิจองถ่ายอันนี้เด้อหนูสิถ่ายอั่นเป็นรูปซื่อๆโอ๊ยแล้วเบิ่งนี่นี่
อืม อืม
อิหยังแม่
นี่หอยแมลงภู่
เสียดายเงิน
โลละแพง โอ๊ย
บ่กินดอกมันบ่จำเป็น
คือมาแพงแท้พี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยังอยากอยู่คนก็ดาย
เพราะว่า มื้อนั้นไปพากันไปสัตหีบยายหวีก็
หอยแครง
ยังตื่นแต่เช้าไปซื้อมาให้หนูกินเลาว่าหนูอยากพะนะตื่นแต่เช้าเพิ่นสิหนูบ่ทันตื่นอยู่
เออ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้ชมน้ำลาย
เมาเหล้า
ไหลนำจักหน่อยเด้อจ้า นี่นี่ก็หอยแครง
ไปก็บ่ม่วนดอก บ่ได้เล่นน้ำ
ตอนกินคือสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้ลุยเดะ <laughs>
มันได้ชกมวย
ส่ำนี้ล่ะจ้า เออ ซกมวยไผซกมวยมันเดะ นี่หอยแมลงภู่
มาเตี้ย เดี๋ยวเราหาถาดมาอีกมันเอาถาดแบบนี้ล่ะมันจั่ง
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง น้ำลายไหลนำบ่จ้านี่น้ำจิ้มใสใสแต่พริกเผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เอานั่นเอาใส่นำกันซะนั่นน่ะแม่ว่า เอาใส่นำกันคนละข้างเลยเอาถาดมามันจั่งบ่ได้เป็นเปลือง
พริกข้นซันขาวขาว
เนี่ยสิเทให้
เก็บซุมื้อหลายหน่วยแดงเลยบ่ค่อยมีพี่น้อง นี่นี่ก็ป่นนิดหน่อยล่ะว่าแซ่บอยู่ เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านพี่น้องจ๋า ส่ำนี้ล่ะจ้า
ถูกอยู่เด้อหอยแครงโลตั้งแพงหนึ่ง
อืม